สวัสดีครับ มาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ ครับมาอัปเดตอาการนะครับอัปเดตอาการท้องอืดของพ่อใหญ่นะครับ เนื่องจากเมื่อวานนะครับ หลังจาก ทานน้ำกินน้ำนะครับ ช่วงประมาณ 10 โมงนะครับ ประมาณ 10 โมงกว่านะครับ ก็มีอาการท้องป่องนะครับสำหรับพ่อใหญ่นะครับ ก็หรือว่าท้องอืดนั่นเองนะครับ พอ ดูอาการสักพักนะครับพ่อใหญ่ก็ เริ่มยืนสั่นนะครับเริ่มยืนสั่น บวกกับอาการท้องอืดนะครับไม่มีลมนะครับ ไม่มีลมตดออกมานะครับ ก็เลยติดต่อทางคุณหมอนะครับ ว่าจะนำพ่อใหญ่ไปรักษานะครับ เข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับ ติดต่อทางคุณหมอที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ คุณหมอก็จะรอนะครับ เนื่องจากเมื่อวานเป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีคุณหมอเวรอยู่นะครับ คุณหมอก็ รอนะครับ รอที่จะรับพ่อใหญ่เข้ารักษานะครับ รอดูอาการให้นะครับ แต่เนื่องจากเมื่อวานนะครับ ก็ติดต่อนะครับ ติดต่อรถนะครับ รถที่เคย ติดต่อนะครับ มารับมาส่งพ่อใหญ่ประจำนะครับ เขาก็ติดงานนะครับนำช้างไปแห่นะครับ ที่ อำเภอบัวเชษนะครับ หรือว่าอำเภออะไรสักแห่งนี้แหละครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ก็เลยติดต่อรถทางอื่นนะครับ ก็หารถหลาย ๆ ที่นะครับ ก็ เขาไม่ว่างนะครับ ก็มีแต่รถนะครับ ไม่มีคนขับนะครับ เขาไม่ว่างนะครับ ก็เลย หาดูนะครับ หาดูรถหลาย ๆ ที่นะครับ รวมถึงรถที่บ้านนะครับ ก็เป็นคันเล็ก ซึ่งได้นำมานะครับ แล้วลองขึ้นดูนะครับ ขึ้น ไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถเล็กเกินนะครับ เพราะใหญ่ตัวใหญ่นะครับ ต้องใช้รถ6ล้อนะครับ ที่มีขนาดใหญ่นะครับ หรือว่ารถ10ล้อนะครับขนนะครับ ก็ได้รถนะครับ ได้รถพอได้รถนะครับ ก็นานนะครับ นานพอสมควรนะครับ ก็รอรถรอรถมานะครับ ก็ โทรถามคุณหมอนะครับ ว่ารักษาเบื้องต้นยังไงได้บ้างนะครับ คุณหมอก็ให้ไปหาซื้อยานะครับ ซื้อยา มาให้ทานนะครับ รวมกับ ทาน้ำมันนะครับ น้ำมันเส้นลุกนะครับ ที่ใช้นวดเท้าขา ช้างนะครับ ขาช้างนะครับ ที่ป่วยนะครับ ที่เจ็บนะครับ เป็นน้ำมันเส้นลุกนะครับ น้ำมัน นวดยานวดของช้างนั่นเองสำหรับของช้างนะครับ ก็ใช้นวดนะครับบริเวณ หลังบริเวณท้องของพ่อใหญ่นะครับ ที่มีอาการท้องอืดอยู่นะครับ รวมถึงนำเหล้านะครับนำเหล้าขาวนะครับมาเป่า นะครับ มาใช้เป่านะครับ ให้พ่อใหญ่ตดออกนะครับ ซึ่ง ระหว่างรอรถนะครับ ก็ให้กินยาทายานะครับ เป่าเหล้านะครับ เป่าเหล้าแล้วครับ รวมถึงพาเดินนะครับ พาเดินนะครับ พ่อใหญ่ก็เริ่ม มีลมนะครับเริ่มตดออกนะครับแต่ว่ายังไม่ถ่ายนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ก็เลย รอรถนะครับรอรถกว่ารถจะมาถึงนะครับก็เย็นนะครับก็เย็นพ่อใหญ่ก็เริ่มตดออกนะครับท้องก็เริ่มยุบนะครับก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ก็เลย สำหรับเมื่อวานนะครับก็เลยไม่ได้พาไปนะครับอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับพอหัวค่ำนะครับพอหัวค่ำๆนะครับ ช่วงหัวค่ำนะครับช่วงค่ำนะครับพ่อใหญ่ก็เริ่มถ่ายออกนะครับถ่ายออก ประมาณ 2-3 ก้อนนะครับ 2-3 ก้อนจะมีก้อนใหญ่นะครับก้อนใหญ่1ก้อนนะครับ ก็ เริ่มกินอาหารนะครับจากนั้นก็เริ่มกินหญ้ากินอาหารนะครับ ก็เลยนะครับก็เลยไม่ได้พาไปนะไม่ได้พาไปตรง ที่โรงพยาบาลนะครับ ก็เลย ให้รถกลับนะให้รถกลับนะครับ สำหรับเมื่อวานเมื่อคืนก็มาดูเรื่อยๆนะครับดูอย่างใกล้ชิดนะครับพ่อใหญ่ก็เริ่มกินหญ้ากินอาหารปกตินะครับจนถึงวันนี้นะครับตอนเช้านะครับ นี่นะครับพ่อใหญ่ก็กินอาหารนะครับกินอ้อยนะครับ ได้นะครับปกติแล้วนะครับท้องนะครับมาดูท้องก็ยุบนะครับท้องก็ยุบลงแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังให้กินอาหารที่ ย่อยง่ายๆอยู่นะครับอย่างเช่นต้นกล้วยต้นมะพร้าวนะครับห้ามนะครับห้ามเลยนะครับ นี่นะครับเมื่อคืนพ่อใหญ่ก็นอนตรงนี้นะครับสังเกตดูจากกิ่งไม้นะครับที่หักนะครับแสดงว่าพ่อใหญ่นี้เริ่มมีแรงแล้วนะครับเริ่มมีแรงครับมาดูถ่ายนะครับนี่นะครับ ถ่ายของพ่อใหญ่นะครับ ก็ได้ถ่ายออกแล้วนะครับถ่ายแล้วนี่นะครับช่วงเช้านะครับช่วงเช้า มี2ที่นะครับ2ที่นะครับกับฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับสำหรับเมื่อคืนนะครับถ่ายของพ่อใหญ่เมื่อคืนนะครับก็ได้ กวาดออกมาอยู่ไว้ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ แม่พูนนะครับนี่แม่พูนก็มาอยู่ใกล้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับพ่อใหญ่นะครับ สำหรับแม่พูนนะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับแทนที่ของพ่อใหญ่นะครับตรงนี้นะครับ มาอยู่ใกล้ๆนะครับเป็นเพื่อนนะครับช่วงกลางคืนนะครับเมื่อก่อนก็อยู่ต้นไม้นี้นะครับพ่อใหญ่อยู่ต้นไม้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แม่พูนดูนะครับ ยืนยิ้มนะครับแม่พูน นี่นะครับก็กินหญ้ากินอาหารนะครับมาดูน้ำมันตรงนี้นะครับรู้สึกว่าเริ่มจะไหลออกอีกแล้วนะครับสำหรับพ่อใหญ่ นะครับซึมออกนะครับฝั่งนี้นะครับนี่นะครับ ที่เห็นจุดๆดำๆนี้นะครับ ก็เริ่มซึมออกนะครับพ่อใหญ่ เนื่องจาก เมื่อวานนะครับพาออกเดินนะครับพาออกเดินเล่นนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ พาออกเดินเล่นนะครับ รวมถึง ได้ไปอยู่ใกล้กับแม่พูนนะครับ นี่นะครับ ก็ตื่นเช้ามานะครับน้ำมันเริ่มซึมๆออกนะครับหลังจากหายหยุดตกมันนะครับได้3 วัน 4 วันนะครับวันนี้นะครับก็เริ่มไหลออกมาอีกแล้วนะครับบางทีนะครับอาจจะถูกหน้าหนาวด้วยนะครับถูกลมหนาวนะครับก็เลยทำให้กลับมาไหลอีกนะครับ แต่ว่าก็ ต้องระมัดระวังอีกนะครับต้องระมัดระวังอีกนะครับการล้างแผลก็เช่นเดียวกันนะครับก็ไม่ได้ใส่สองข้างนะครับใส่ข้างเดียวนะครับใส่ข้างเดียวเนื่องจากอยากให้พ่อใหญ่ได้นอนได้สะดวกสบายนะครับรวมถึงเมื่อวานก็มีอาการท้องอืดด้วยนะครับสำหรับพ่อใหญ่ แต่ว่าก็ ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับใส่ข้างเดียวนะครับแต่ก็ต้อง เอาความนะครับเอาความปลอดภัยของพ่อใหญ่ไว้ก่อนนะครับ ให้พ่อใหญ่ได้เดินสะดวกนะครับได้เดินสะดวกได้นอนสบายนะครับ จึงต้องนำ ขาอีกข้างหนึ่งออกนะครับ นี่นะครับก็ปลอดภัยดีนะครับอาการดีขึ้นนะครับสำหรับพ่อใหญ่นะครับอาหารก็ยัง กินนะครับอาหารก็เริ่มกินปกตินะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาอัปเดตอาการนะครับของพ่อใหญ่นะครับให้กับแม่ๆนะครับ ได้ชมนะครับ เกรงว่านะครับแม่ๆนะครับก็จะเป็นห่วงนะครับเพราะว่าอาการช้างที่ อาการท้องอืดของช้างนะครับในช้างก็ อันตรายรุนแรงนะครับ ถ้า รู้ไม่ทันดูไม่ทันนะครับก็อาจจะ เป็นหนักนะครับแต่ว่าสำหรับพ่อใหญ่นะครับก็เห็นอาการตั้งแต่เริ่มเลยนะครับสำหรับพ่อใหญ่ ก็เลยได้ รักษานะครับได้ดูได้อาการ ได้รักษานะครับได้ติดต่อทางโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้พาไปนะครับได้รักษาได้ทันนะครับเพราะว่าอาการเพิ่งเริ่มเป็นนะครับแต่ว่าก็ท้องอืดนะครับท้องอืดโอ้โหท้องป่องใหญ่เลยนะครับเมื่อวานครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง พ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ